สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Crew Ae นะคะ อยากจะมาชวนลงทุนสร้างฝันด้วยตัวเองนะคะ แทนที่เราจะไปฝากความฝันฝากความหวังของเราไว้กับรัฐบาลเดือนละ 2 ครั้งนะคะ วันที่ 1 กับวันที่ 16 บางคนอาจจะลงทุนมากกว่า 1,000 สำหรับความฝันที่เราได้เพียงแค่ตัวเลข ได้ลุ้นเพียงแค่เวลา 4 โมงเย็น แต่ว่า 1,000 นะคะสำหรับวิปโฟม 5 ขวดนะคะ วิปโฟม 5 ขวดเนี่ยเป็นการลงทุนที่เราสามารถปั้นฝันของเราได้ด้วยตัวเองนะคะ ซึ่ง 1,000 เนี้ยมันไม่มากเลยสำหรับที่จะพลิกชีวิตของเราสำหรับที่จะสร้างฝันด้วยตัวเอง 1,000 บาท ได้วิปโฟม 5 ขวดนะคะ บางคนบอกว่าถ้าขายไม่ได้ล่ะ จะทำยังไง การขายไม่ได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับผลิตภัณฑ์เพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับความตั้งใจของเรานะคะ บางคนบอกว่าไม่เคยถนัดในเรื่องของการขายเลย Crew Ae ก็ไม่ได้ถนัดในเรื่องของการขายตั้งแต่เกิดนะคะ แต่ว่าเกิดจากการฝึกฝน เกิดจากการบอกต่อ ซึ่งการบอกต่อนั้นมันมาจากปัจจัยอะไร ปัจจัยแรกก็คือผิวหน้าของเราเองนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าผิวเราดี นั่นหมายความว่าเกิดจากผลิตภัณฑ์ที่ดีนะคะ เมื่อได้ผลิตภัณฑ์ดีผิวดี ฝันของเราก็จะดีตามไปด้วยนะคะ